สวัสดีค่ะ ยายหวีกินแซบอร่อยนัวค่ะ มื้อนี้ยายสิพามากินปิ้งปลาไหลค่ะ ปิ้งปลาไหลกับตำบักถั่ว กับส้มปลาจ่อมค่ะ บ้านยายเอิ้นส้มปลาน้อย ลางคนก็เอิ้นส้มปลาจ่อม ยายสิปรุงให้เบิ่งค่ะ ผงนัวค่ะ นี่ข้าวคั่วค่ะ เครื่องเคียงเฮาค่ะ อันนี้มะเขือคืน แล้วก็กระเทียมค่ะ กระเทียมหั่น ตะไคร้ค่ะ แล้วเฮาก็คนเข้ากันค่ะ ส้มปลาจ่อม หรือว่าส้มปลาน้อยค่ะ เพิ่นเอิ้นสองอย่างค่ะ มามาพี่น้องมากินนำกัน ข้าวฮ้อนๆค่ะ ข้าวค่ะ ข้าวนึ่งใหม่ๆค่ะ ปลาไหลตัวใหญ่ๆค่ะ สองตัว ตัวนี้บ่ใหญ่ปานใดค่ะ มามาพี่น้องมากินนำกัน ตำบักถั่ว ปิ้งปลาไหล แล้วก็ส้มปลาจ่อมค่ะ กินนำกันเด้อค่ะ ของแซ่บนำผู้มักเนาะค่ะ แซ่บคักสำหรับยายค่ะ เด้อพี่น้องลูกหลานมากินนำกัน กินนำยายหวีค่ะ ผักเฮานี่ก็มีบักแตง แล้วก็มีตะไคร้อ่อนค่ะ มะเขือพวงค่ะ หรือว่าบักแข้งบ้านเฮาล่ะค่ะ ขาดบ่ได้ค่ะ ผัก ใส่ลูกโดดเข้าไปนำค่ะ เทิงหั่นเทิงเป็นหน่วย แซ่บคักพี่น้อง ตะไคร้อ่อน กระเทียมค่ะ แซ่บคัก ปิ้งปลาไหลนี่ กินกับตำบักถั่วก็แซ่บ กินกับส้มปลาจ่อมก็แซ่บค่ะ จั่งว่ายายตัดสินใจบ่ได้ เฮ็ดสองอย่างเลยค่ะ แซ่บคัก พี่น้องเอฟซีลูกหลานที่ถามมาค่ะ ว่าส้มมะเขือเฮ็ดแนวใดค่ะ นี่เด้อค่ะ มะเขือนี่บ่ต้องไปซอยมันเด้อค่ะ เอามีดแจ๊ะนี่หน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แล้วบัดนี้ก็ไปทุบใส่เขียง จับขวนไว้ทุบจั่งซี้ค่ะ แล้วมันสิไวกว่ากันนะคะ ทุบสองบาดเอาเม็ดมันออกค่ะ บัดนี้เราก็มาแช่น้ำเกลือ ซาวๆ ให้มันอ่อน ล้างเอาเม็ดมันออกค่ะ ก็ล้างออกมันเบิด บัดนี้มาคั้นอีกเทื่อนึง อย่าใส่หลาย ย้านมันเค็มนะคะ แล้วก็ทุบกระเทียมใส่นำค่ะ มันสิได้หอมนะคะ ทุบกระเทียมใส่นำ แล้วแต่ตามใจชอบค่ะ มักหลายก็ใส่หลาย เพราะว่าเราก็กินนำได้นะคะ ก็คั้นคือกัน คั้นคือกันก็เอาเกลือใส่นำค่ะ คันมะเขือบ่หลายส่ำถ้วยหนึ่งนี่ใส่ข้าวส่ำนี่ค่ะ ข้าวสุกนี่ ซาวๆแล้วก็คือเฮาเฮ็ดส้มผักอย่างอื่นนั่นล่ะค่ะ คือแต่มันเป็นมะเขือซื่อๆค่ะ คั้นแล้วใส่น้ำ คันผู้ใดมักผงนัวก็ใส่จักหน่อยค่ะ คันผู้บ่มักบ่ใส่ก็ได้ค่ะ แต่คืนหนึ่งกินได้ค่ะ ถ้าหลายกว่าหั้นล่ะ มะเขือมันสิบ่กรอบ มันสิเปื่อยค่ะ เราจะคืนหนึ่งอะ เฮาก็ใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้ค่ะ เอามากินกับป่นกับแจ่วแซ่บคัก หอมกระเทียมพร้อม ตำบักถั่วนี่ใส่บักเอิกเลยค่ะ ลางบ้านเพิ่นก็เอิ้นบักเขือขน บ้านยายเอิ้นบักเอิกค่ะ แซ่บ ส้มแซ่บ ลิ้นฟ้าจะแก่จักหน่อยค่ะ บ่ค่อยมี กระเทียมค่ะ แซ่บพี่น้องแซ่บ เด้อ กินข้าวแลงกับยายหวีเด้อค่ะ ขอโทษขออภัยผู้เพิ่นบ่กินปลาไหลค่ะ ผู้เพิ่นบ่กินก็มีเนาะค่ะ เบิ่งให้กำลังใจยายเด้อค่ะ ยายสิขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิดซุผู้ซุคนที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ยายหวีค่ะ ตอนนี้กำลังได้ผู้ติดตาม 1,000 คนค่ะ ติดตามไปเรื่อยๆเด้อค่ะ เทิงประเทศไทย ประเทศลาว บ้านพี่เมืองน้องค่ะ ฝากแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ยายดีใจค่ะ อุตส่าห์เบิ่งผู้เฒ่าเนาะค่ะ เฮ็ดก็งูๆปลาๆ ผู้ใดเฮ็ดเป็นนั่น วิธีตั้งกล้อง วิธีอันนั้นเฮ็ดก็บอกยายแหน่เด้อค่ะ ยายบ่ค่อยฮู้เรื่องปานใดกับหลาน หลานอยู่ ป.5 นี่ล่ะค่ะ ก็ว่าอยากเฮ็ดนี่ล่ะค่ะ เห็นหมู่เฮ็ด ทีแรกก็ดูแลคนป่วยเนาะ สามียายเพิ่นป่วย 5 ปี เพิ่นเสียแล้วค่ะ เมื่อวันที่ 20 สิงหาค่ะ หลานว่าย้านยายเหงา ให้ยายเฮ็ดเบิ่งนะ มื้อใดยายมาเปิดเบิ่งแต่บ่าวเฒ่า เปิดเบิ่งหลากหลายน่ะค่ะ มันสิคลิปกิน อยากกินคือเขาเจ้าเด้ ยายว่า เห็นเขากินก็เป็นตาแซ่บ หลานว่าเจ้าอยากเฮ็ดอยู่บ่แม่ อยากเฮ็ดอยู่หั้นแหละ เฮ็ดได้อยู่บ่ยายว่า เฮ็ดได้บ่ได้ก็ลองเบิ่งเพิ่นว่า ยังว่ายายสิเฮ็ดค่ะ ผู้ติดตามก็ขอบคุณหลายๆค่ะ ผู้เพิ่นบ่ทันได้ติดตามก็ติดตามให้ยายแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าเด้อค่ะเด้อ ตะไคร้อ่อนค่ะ คือกันคักกับส้มปลาจ่อมนี่ ป๊าด ข้าวเกือบเบิดติ๊บค่ะ เอาอีกแค่คำพี่น้อง หลานก็จักเฮ็ดหยังขวกๆอยู่ เสียงรบกวนค่ะ <laughs> ขอโทษหลายๆ อิ่มแล้วพี่น้อง แซ่บอยู่ ขออนุญาตกินน้ำค่ะ แซ่บคัก ก่อนสิจากไป ยายขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องลูกๆหลานๆ ให้อยู่ดีมีแฮง ร่ำๆรวยๆ ถืกหวยรางวัลที่ 1 โชคๆหมานๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายหวีกินแซบอร่อยนัวเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ